ต้นมะกอก ต้นใหญ่ใหญ่ แปลกแปลกดู ใครมาก็จะมาถ่ายรูป ตุ๊ตา มีรู มีรูมีอะไรเดี๋ยวมีลูกด้วยนะลูกน้อยๆเต็ม เดี๋ยวให้ดูลูกเดี๋ยวให้ดูลูก โอ้ นี่ ดูข้างล่าง ดูมีรูด้วยดู เอ้ยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวให้ดูลูกมัน ลูกมันน้อยๆเพราะมันแก่มากเลยเนาะมันแก่มากเลยลูกมันน้อยเนาะ ดูลูกนี่ นี่ นี่ลูกมัน มี อันนี้ย่อยลงมา ให้ย่อยลงมาเนี่ย แล้วเขาก็ตัดกิ่งหน่อยกิ่งนั่นออกเนาะ <laughs> ใครมาก็ชอบมันมากใครมาก็ถ่ายรูป <laughs> นั่นลูก สงสัยมันแก่เนาะลูกมันเลย หน่อยเนาะ ที่เดินมาเห็นตามทางมีดกดกมากมีแต่ต้นใหญ่ๆแบบดกๆจ้ะ เนาะ โอ้ เขาไม่ให้เอาตีนขึ้นไปเหยียบไม่ให้ขึ้นเขาห้ามเนาะ โอเคจ้ะ เอามาเอาต้นไม้แปลกๆมาให้ดูเนาะต้นมะกอกจ้ะมะกอกที่เขาไปดอง ดองแล้วเขาก็มีดองแบบว่า ยัดใส่กระเทียมยัดใส่พริกยัดใส่ไอ้ อัลมอนด์อะไรแบบนั้นแหละเนาะไม่ต้องยัดใส่ก็มีจ้ะมีเม็ดข้างในยังไม่เอาเม็ดออกอะเนาะ โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากโอเคจ้ะ เดี๋ยวเห็นอะไรแปลกๆจะถ่ายมาให้ดูอีก <laughs> ดูสวยๆเนาะ แปลกดีเนาะใหญ่ได้ยังไงเนาะ นู่นในปองนู่นมีออกมาต้นหนึ่ง <laughs> เห็นไหม กิ่งนั่นออกมาจากป่องมันเนาะ โอเค โอเค ไปจริงๆแล้วจ้ะเห็นเรื่อยเลย <laughs> เห็นอะไรสวยๆแปลกๆเรื่อยเลยเนาะ เดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆเอามาให้ดูอีกจ้ะ